พระธรรมเทศนา หลวงปู่ฝั้นอาจาโร เทศนาไว้ที่วัดป่าอุดมสมพร เมื่อเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด การที่เรามานี่ จุดประสงค์ของพวกเราท่านทุกรูปทุกนาม ไม่มีจุดอื่น ต้องการความสุข ต้องการความเจริญ ต้องการคุณงามความดีเท่านั้น ทีนี้เราจะทำวิธีไหนล่ะ จึงจะเข้าถึงความสุขความสบาย พระพุทธเจ้าได้วางศาสนาคำสั่งสอนไว้ ท่านสอนถึงทาน ศีล สมาธิ ปัญญา นี่เป็นหลักของพระพุทธศาสนา เราทั้งหลายก็ต้องการคุณงามความดี ความดีนี้ไม่ใช่ที่อื่น ดีด้วยศีล ดีด้วยสมาธิ ดีด้วยปัญญา ความงามนั้นในภาษาบาลีท่านบอกไว้ว่า อาทิกัลยาณัง มัชเชกัลยาณัง ปริโยสารกัลยาณัง กัลยาแปลว่าความงาม งามเบื้องต้น ไพเราะ เบื้องต้นคือผู้มีศีล ให้พากันรู้จักศีล ศีลคืออะไร ไม่ใช่ฟ้าอากาศเป็นศีล ต้นไม้ภูเขาเหล่ากาเป็นศีล บ้านเมืองเป็นศีล กุฏิศาลาโรงธรรม โบสถ์วิหารเป็นศีล ศีลก็คือกายวาจาใจของเรา เราพากันสำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจให้เรียบร้อย เราไม่ทำโทษน้อยใหญ่ ทั้งกาย ทั้งใจของเราแล้ว จะเกิดในภพใดชาติไหนก็ตาม เป็นคนเรียบร้อย เป็นคนงาม คนไม่เรียบร้อย คือคนที่ไม่สำรวม ระวังกายของเรา วาจาของเรา และใจของเรา มันก็เลยไม่งาม ถ้าผู้ใดระวัง สำรวมกายวาจาใจให้เรียบร้อยแล้ว โทษน้อยใหญ่ไม่มีทางกายวาจาใจแล้ว คนนั้นเป็นคนงาม นี่ให้รู้จักความงามเบื้องต้น เวลานี้กายของเราก็เรียบร้อย วาจาของเราก็เรียบร้อย เหลือแต่ดวงใจมันยังร่อนเร่อยู่ มันไม่ทันเรียบร้อย ดูสิ ใจเรียบร้อยมันเป็นอย่างไร คือมันไม่ส่งไปข้างซ้ายข้างขวา ข้างหน้าข้างหลัง ข้างบนข้างล่าง ตั้งเฉพาะท่ามกลางหน้าอกของเรา เฉพาะท่ามกลางดวงใจของเรา ปกติกายปกติใจ เรียกว่าศีล มันเป็นอย่างนี้ เหตุนั้นให้พากันพึงรู้ พึงเห็น พึงเข้าใจ นี่เราพากันมาอบรมบ่มนิสัยของเรา มาฝึกหัด เราต้องการความดี ไม่เป็นเพราะอื่น เป็นเพราะเหตุนี้แหละ มัชเชกัลยาณัง งามท่ามกลาง คือผู้มีสมาธิ สมาธิ ท่านไม่ได้ว่าอื่นเป็นสมาธิ ท่านว่าจิตตั้งมั่น ดูสิ จิตของเราตั้งมั่นหรือไม่ตั้ง ตั้งมั่นมันเป็นอย่างไรล่ะ มันตั้งเหมือนกับเสากับศาลาอย่างนี้แหละ อุปมาให้เห็น อย่างนี้มันก็อาศัยได้ ถ้ามันไม่ตั้งมั่น ก็โค่นก็หักไปอย่างนี้แหละ มันก็อาศัยไม่ได้ ทีนี้จิตของเรามันไม่อยู่ มันส่งไปที่โน่นส่งไปที่นี่ ส่งไปข้างหน้า ส่งไปข้างหลัง ข้างซ้ายข้างขวา ข้างบนข้างล่าง อยู่อย่างนั้น มันก็อาศัยไม่ได้สิ ต้องทำให้มันตั้งมั่น คือไม่ส่งข้างหน้าข้างหลัง ข้างซ้ายข้างขวา ข้างบนข้างล่าง ให้มันตั้งเฉพาะท่ามกลางหน้าอกของเรา เมื่อจิตของเราตั้งมั่นอยู่ในตัว ก็เป็นสมาธิ เดี๋ยวนี้คนทั้งหลายจ้องหาของเที่ยงที่พึ่งของตน ทีนี้สิ่งทั้งหลายมันไม่เที่ยง พระพุทธเจ้าจึงได้วางศาสนาไว้ ท่านว่ามันไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตน รู้เอาไว้ นี่เราพยายามจะทำให้มันเที่ยง จิตของเราถ้ามันเที่ยง ไม่แปรผันโยกย้ายไปมา ก็พึ่งพาอาศัยได้ นี่มันพึ่งไม่ได้ จิตของเรา ให้ตั้งอยู่นี่ก็ไปที่โน่น ให้ตั้งตรงโน้นก็ไปตรงนี้ มันเป็นอยู่แบบนี้ วอกแวกงอนแง่นคลอนแคลนอยู่ นี่แหละ พระพุทธเจ้า ท่านจึงได้วางไว้ ให้ทำสมาธิ ปริโยสารกัลยาณัง งามที่สุดคือผู้มีปัญญา ปัญญาไม่ใช่คำพูดนั่นพูดนี่ คือเป็นผู้มีความรอบรู้ในกองสังขาร รู้ในสังขาร รู้จักในสังขาร กายสังขาร จิตสังขาร สังขารความปรุงความแต่ง มันปรุงเป็นกุศลหรืออกุศล นี่ให้รู้เท่าทัน ให้รู้เท่าวิญญาณของเรา นี่เรียกว่าปัญญา เดี๋ยวนี้เราเป็นบุญญาภิสังขาร หรืออปุญญาภิสังขาร มันเป็นกุศลหรืออกุศล กุศลเป็นอย่างไร กุศลนั้นก็คือจิตของเราดี มีความสุขความสบาย ไม่ปรุงอื่น แล้วอกุศลล่ะเป็นอย่างไร อกุศลก็คือจิตของเราไม่ดี ทุกข์ยากวุ่นวายเดือดร้อน ท่านจึงได้วางมาให้เราทั้งหลาย เป็นสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐาน เป็นเทศนาอุบายเพื่อให้รู้ เพื่อชี้แจงแสดงเหตุผล ให้รู้จักดีรู้จักชั่ว ท่านวางไว้ทั้งสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน กรรมที่กระทำ ฐานะที่ตั้ง สมถะแปลว่าอย่างไร สมถะคือทำใจให้สงบ สงบจากอารมณ์สัญญาทั้งหลาย เมื่อจิตของเราสงบแล้ว อุปมาเหมือนกับน้ำที่สงบ น้ำสงบมันก็ใส จิตของเราถ้าสงบมันก็ใส ใสสะอาด ปราศจากทุกข์ ปราศจากโทษ ปราศจากภัย ปราศจากเวร ปราศจากความชั่วช้าลามก ปราศจากความทุกข์ ความจน ความอดความอยาก ความลำบากรำคาญไม่มี มันสงบ น้ำสงบ มันก็มองเห็นตน มองเห็นตัว มองเห็นดี มองเห็นชั่ว เมื่อจิตสงบได้แล้ว มันจะได้เกิดเป็นวิปัสสนากรรมฐาน ไม่ใช่ว่าเข้ากรรมฐาน เข้าวิปัสสนา ไม่ใช่เข้ากุฏิ เข้าห้อง เข้าประตู ปิดเอาอย่างนั้น ท่านให้ภาวนา ให้รู้จักจิตสงบ จิตดีหรือไม่ดี มันสงบแล้วมันก็ใส เกิดวิปัสสนาญาณความรู้ รู้ยังไงล่ะ รู้จักที่เกิดแห่งสังขาร รู้จักที่ดับแห่งสังขาร นี่มันจึงเป็นวิปัสสนา รู้ที่เกิดที่ดับแห่งสังขาร รู้ทุกข์รู้โทษในสังขาร เมื่อเห็นทุกข์เห็นโทษแห่งสังขาร ภัยแห่งสังขารมันก็ตัด มันไม่อยากได้ทุกข์ มันไม่อยากได้โทษ เห็นไหมล่ะ มันเกิดมาจากไหน คือรู้จักที่เกิด ไม่รู้จักที่ดับ มันเกิดมาจากไหนสังขารทั้งหลาย มันเกิดมาจากจิตของเรา ความปรุงความแต่ง ความคิดความนึก มันนึกมาจากไหนเดี๋ยวนี้ ได้ยินได้ฟังแล้ว เอหิปัสสิโก จงร้องเรียกสัตว์ทั้งหลายมาดูธรรม มาดูธรรมที่ไหนล่ะ ดูรูปธรรมนามธรรมของเรานี่แหละ รูปธรรมก็อัตภาพร่างกายของเรา มาดูสิ แขนสอง ขาสอง ศีรษะอันหนึ่ง มาดูเพราะเหตุใด เราถือว่านี่แหละเป็นตัวเป็นตน ว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นเราเป็นเขา เรามาดูสิ มันเป็นตัวเป็นตนจริงไหม เป็นคนจริงไหม คนอยู่ตรงไหน ผมนี่หรือเป็นคน หรือว่าขนเป็นคน หรือว่าเล็บเป็นคน หรือว่าฟันเป็นคน หรือหนังเป็นคน หรือว่าเนื้อหนัง หรือว่ากระดูก หรือว่าตับไต ไส้น้อยไส้ใหญ่ เหล่านี้มันเป็นชื่อต่างหากล่ะ เป็นคนที่ไหน ให้รู้ให้เห็นมันสิ ข้อนี้แหละ ให้พากันพึงรู้กรรมฐาน นี่แหละ ให้ดูรูปธรรมนามธรรมล่ะ ผู้ปรุงผู้แต่งก็คือ ความคิด ความนึก อารมณ์สัญญา นี่เป็นนามธรรม เป็นแต่คิดแต่นึกเฉยๆ ให้มาพิจารณานี่แหละ ให้รู้จักนะ รู้จักโม หัวใจตัวเรา มันจึงจะรักษาได้ เราไม่รู้จักนะ รู้จักโม หัวใจเรามันจึงรักษาไม่ได้สิ ท่านเทศนาไว้ว่า นี่เราเป็นคนที่ไหนล่ะ ตัจจะปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปูรันนา นปกาลสะ อสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ อัตถิอิมัสมิงกายเย ในกายนี้ท่านไม่ได้บอกกายโน้น กายนี้ก็แปลว่าชี้ในตัวของเราทุกคน เต็มไปด้วยของไม่สะอาด อะไรล่ะที่อยู่ในกายนี้ เกศาคือผม ผมมันสะอาดยังไงล่ะ ถ้าสะอาด ทำไมต้องพากันชำระสะสาง หรือมันสะอาด ผมหลุดใส่ข้าวใส่อาหาร รับประทานได้ไหมล่ะ รับประทานได้ไหมผมคน ไม่ได้ไม่ใช่หรือ จะสะอาดยังไงล่ะ นี่แหละ เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมันเป็นอย่างนี้ ก็เพ่งพิจารณา ให้มันรู้ให้มันเห็น โลมาคือขน นขาคือเล็บ ทันตะคือฟัน ตะโจคือหนัง มังสังคือเนื้อ นหารูคือเส้นเอ็น อัฐิคือกระดูก อัฐิมินชังคือเยื่อในกระดูก วักกังคือไต หัตถยังคือหัวใจ ยักกนังคือตับ กิโลมะกังคือพังผืด ปิหตังคือม้าม ปัปผาสังคือปอด อันตังคือไส้ใหญ่ อันตะคุณังคือไส้น้อย อุทิริยังคืออาหารใหม่ กรีสังคืออาหารเก่า เต็มไปด้วยอย่างนี้ของไม่สะอาดทั้งนั้น ให้เราดูสิ เรามาอาศัยสิ่งเหล่านี้ เราว่าเป็นคน เป็นคนที่ไหนล่ะ มันก็เป็นชื่อเป็นชื่อไป คนละอันกันแล้ว จำแนกแจกตรงนี้แหละ เราจะได้รู้ธรรม เห็นธรรม ถ้าเราไม่จำแนกอย่างนี้ แล้วเราเกิดทิฏฐิ เกิดมานะอหังกามะมังกา ถือตัวถือตนว่าเป็นคนเป็นตัว ว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคล ว่าเป็นเราเป็นเขา เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย เป็นพระเป็นเณร พอเราพิจารณาแล้ว เอาอะไรมาเป็นคน กระดูกงั้นเหรอ กระดูกเป็นคนได้อย่างไร นี่แหละ ให้รู้จักโม นะแปลว่าไม่ใช่ คืออะไรล่ะนะ นี่เราอาศัยนะโมนี้อยู่ ให้เรารู้จักนะ รู้จักโม มันจะได้ไม่เกิดวุ่นวายเดือดร้อน แล้วนะคืออะไรล่ะ ปิดตังน้ำดี ดูสิ น้ำดีที่ไหนล่ะ เสมหังน้ำเสลดล่ะ ปุโพน้ำเหลือง โลหิตตังน้ำเลือด อยู่ที่ไหนล่ะ เสโทน้ำเหงื่อ เมโทน้ำมันข้น อัสสุน้ำตา วสาน้ำมันเหลว เขโลน้ำลาย สิงคานิกาน้ำมูก ลสิกาน้ำไขข้อ มุตตังน้ำมูด เป็นคนหรืออะไร เป็นของทิ้ง หรือเป็นของเอา ใครเก็บไว้บ้างล่ะสิ่งเหล่านี้ ขี้มูกใครเก็บบ้างล่ะ น้ำลายใครเก็บไว้ล่ะ ขี้เหงื่อขี้ใคร ใครเก็บไว้ล่ะ เลือดออกมาใครเก็บไว้บ้างล่ะ ของทิ้งทั้งหมดนี่แหละ เมื่อเห็นอย่างนี้แล้ว เราก็ละสักกายทิฏฐิ ความถือว่าเป็นตัวเป็นตน สัตว์บุคคล มันจะไม่เกิดทิฏฐิมานะ มันจะละราคะโลภะโทสะโมหะ อวิชชาตัณหา อุปทานภพชาติได้ จิตมันก็ไม่ทะเยอทะยานดิ้นรน มันไม่กระวนกระวายเดือดร้อน จิตมันก็สงบ เป็นศีล เป็นสมาธิ ปัญญา เหตุนี้ให้พากันรู้จัก นี่แหละเรารู้จักธรรม นี่มาอธิบายธรรมะให้ฟัง มาเรียนตรงนี้ เมื่อเห็นเช่นนี้แล้ว ละสักกายทิฏฐิ มันไม่ถือว่าเป็นตัวเป็นตนแล้ว มันก็เลยไม่มีความโลภ ความโกรธ ความหลง จิตของเราสงบ มีความเยือกความเย็น มีความเบาความสบาย นี่อธิบายให้ฟังแล้ว เข้าใจแล้ว ให้พากันพิจารณาสิ่งเหล่านี้ เรามาถือว่าเป็นคนมันเป็นตรงไหน ท่านอธิบายให้ฟังแล้วมันเป็นอย่างนี้ ชี้แจงแสดงให้เห็นในตัวของเรานี้แล้ว ผู้ที่จะถึงความสุขความเจริญเข้าสู่มรรคสู่ผล ก็มาพิจารณาที่ตรงนี้ ถ้าเราพิจารณาเห็นธรรมนี้แล้ว รู้เห็นสังขารร่างกายของเรานี้แล้ว ผู้นั้นแหละเห็นธรรม ผู้เห็นธรรมแล้วจะได้เห็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จะได้เห็นพระพุทธเจ้า จะรู้จักพระพุทธเจ้า เมื่อเห็นพระพุทธเจ้าแล้ว ผู้นั้นจะได้เข้าสู่ปรินิพพาน ดับทุกข์ในวัฏสงสาร ไม่ท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดอีก มันเป็นอย่างนี้ เหตุนั้นให้พากันพึงรู้ พึงเห็น และพึงเข้าใจต่อไป วันนี้ฟังเทศน์พอหรือยังฟังเทศน์ ท่านทั้งหลายรู้มาแล้ว อะไรก็ทราบมาแล้วไม่ใช่หรือ เกิดแก่เจ็บตายก็ทราบแล้ว สุขทุกข์ก็ทราบแล้ว เราก็เห็นหมดแล้ว ต่อไปนี้ฟังธรรม ฟังเทศน์ ไม่มีที่สิ้นสุด เข้าที่นั่งฟังธรรมสบายๆ นั่งขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย เมื่อใจเราสบายแล้ว ให้ระลึกถึงที่พึ่งของเรา อะไรเป็นที่พึ่งของเรา คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ให้เชื่อว่า พระพุทธเจ้าอยู่ในใจ พระธรรมอยู่ในใจ พระอริยสงฆ์อยู่ในใจ ทำไมว่าอยู่ในใจ พุทธะความรู้ก็อยู่ในใจ ไม่ได้อยู่ที่อื่น เชื่อมั่นอย่างนั้น แล้วจงนึกบริกรรมภาวนาไว้อย่างนี้ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 สามหน แล้วให้รวมเอาแต่พุทโธ พุทโธคำเดียว หลับตางับปากเสีย ลิ้นก็ไม่กระดุกกระดิก ให้ระลึกเอาในใจ ความรู้สึกพุทโธ มันรู้ตรงไหนล่ะ ระลึกดู พุทโธมันรู้สึกตรงไหน ก็ตั้งสติไว้ตรงนั้น เพ่งดูที่ความรู้ เดี๋ยวนี้เราอยากรู้ว่าตัวเราเป็นอย่างไร ที่พึ่งของเรา ที่อยู่ของเรา เราอยากรู้มันเป็นอยู่อย่างไร มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ มันดีหรือมันชั่ว วัดดูให้รู้จัก ความรู้อยู่ตรงไหน ตั้งสติไว้ตรงนั้น ตาก็เพ่งดูตรงนั้น หูของเราก็ไปฟังตรงนั้น ฟังเพราะเหตุใด เพราะอยากรู้ว่า เรานั้นมันดีหรือว่ามันชั่ว มันเป็นสุข หรือว่ามันเป็นทุกข์ มันดีดีอย่างไร ก็คือใจเราสงบใจเราดี มีความสุขความสบาย เย็นอกเย็นใจ ไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่วุ่นไม่วาย พุทโธใจเบิกบาน สว่างในอกในใจ มันดีจึงเป็นอย่างนี้ ดีแบบนี้นำความสุขความเจริญให้ในปัจจุบัน และในเบื้องหน้า เรามานี่ก็ต้องการความสุขความสบาย นี่มันเป็นแบบนี้ ใจเราสบายคือที่อธิบายมานี่แหละ ให้รู้จัก ใจเราดีมีความสุขความสบาย เย็นอกเย็นใจ ไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่วุ่นวาย ธรรมดวงนี้แหละนำที่พึ่งของเรา นี่แหละที่อยู่ของเรา ธรรมดวงนี้ ย่อมรักษาบุคคล ให้ไปสู่สุคติในปัจจุบันและเบื้องหน้า ธรรมดวงนี้นำความสุขความเจริญให้ ดูสิ จิตเราสบายไหมล่ะ กายะละหุตา จิตตะละหุตา เบาตนเบาตัวเบาร่างเบากาย หายโรคหายภัย หายเคราะห์หายเข็ญ หายกิเลสจันไหล หายความชั่วช้ารามก หายความทุกข์ความจน เพราะจิตเราไม่จน เพราะจิตเรามีความสุข จิตเรามีความสบาย ไม่ใช่ว่าข้าวของเงินทองสบาย บ้านช่องสบาย การงานสบาย แต่เป็นใจของเราสบาย เมื่อใจของเราสบายแล้ว การงานก็สบาย การเล่าเรียนก็สบาย ทำมาหากินอะไรก็สบาย ครอบครัวก็สบาย เมื่อเป็นอย่างนั้น ชาวบ้านร้านตลาดก็สบาย ประเทศชาติก็สบาย เราดับขันแล้วก็อยู่ที่สบาย เราไม่ต้องคำนึงถึงอดีต อนาคต อดีตล่วงไปแล้ว ดีก็ดี ชั่วก็ชั่วมาแล้ว อนาคตข้างหน้าก็ยังไม่มาถึง เมื่อในปัจจุบันนี้สบาย อนาคตมันก็สบาย เพราะผู้นี้เป็นผู้ทำบุญ อันนี้เรียกว่าบุญ ว่าให้รู้จักให้เข้าใจไว้ คุณงามความดีให้รู้จัก เมื่อใจเราดีแล้ว ทำอะไรมันก็ดี หาอะไรมันก็ดี นี่ให้รู้จักสิ ของดีมันเป็นอย่างที่อธิบายไหมล่ะ จิตของเราพุทโธ ใจเบิกบานสว่าง เย็นอกเย็นใจ ไม่ทุกข์ไม่ร้อน พุทโธเป็นผู้เบิกบาน พุทโธเป็นผู้สว่างไสว พุทโธเป็นผู้ผ่องใส มันใสก็เห็นตน เห็นตัว เห็นเราเห็นเขา ใจใสใจสะอาด ปราศจากทุกข์ ปราศจากโทษ ปราศจากภัย ปราศจากเวร ปราศจากความชั่วช้าลามก ปราศจากความทุกข์ความจน มันจะจนอะไร ใจเราดีแล้ว ใจเราไม่จน ใจเราไม่ทุกข์ จะเอาทุกข์มาแต่ไหน ดูสิ ไม่ใช่ฟ้าอากาศทุกข์ ดูให้รู้สิ เรามาฝึกมาหัด อยากรู้ว่าอะไรสุข อะไรทุกข์ สุขก็คือที่อธิบายให้ฟังมานี้แล้ว ทุกข์มันเป็นอย่างไร ก็คือใจของเราไม่สงบ ใจไม่ดี ใจไม่ดีก็ทุกข์ยาก วุ่นวายเดือดร้อน อันนี้ทำสัตว์ทั้งหลายให้ได้รับความทุกข์ความยาก ในปัจจุบันและเบื้องหน้า บางคนเรียนทำไมก็ไม่ดี การงานทำทำไมก็ไม่ดี ค้าขายทำไมก็ขาดทุน อยากได้ยศถาบรรดาศักดิ์ทำไมไม่ได้ เพราะเหตุใด ก็เพราะว่าใจมันไม่ดี ใจไม่ดีก็ทุกข์ยากวุ่นวาย เดือดร้อน อันนี้แหละนำสัตว์ทั้งหลาย ให้ได้รับทุกข์ยากทั้งในปัจจุบันและเบื้องหน้า ไม่ใช่อื่นไกล ดูสิ เรานั่งอยู่นี่ ใจมันยังทุกข์ยากแล้ว ให้หนักให้หน่วง ให้ง่วงให้เหงา ให้ทุกข์ ขัดตนขัดตัว เจ็บตรงนั้น ปวดตรงนี้ ให้เกิดโรคเกิดภัย เกิดกิเลสเกิดจันไร เกิดความชั่วช้าลามก เกิดความทุกข์ความยากขึ้นมา นี่แหละวิปัสสนา เรารู้แจ้งเห็นจริงแล้ว สัจธรรมทั้งหลายไม่ได้มาจากที่อื่น รีบนึกพุทโธตัดมันเสีย อย่าปล่อยไว้ ถ้าเราปล่อยไว้ เราก็เป็นคนจน คนทุกข์ต่อไป เป็นคนชั่วช้าลามกต่อไป เราไม่อยากได้ไม่ใช่หรือ สิ่งเหล่านี้ ก็ดูสิ ใจเราไม่ดีก็ทุกข์ยาก พิจารณาให้มันแน่นอนลงไปสิ นี่แหละ เราว่าเป็นกรรม อันโน้นอันนี้ กรรมมาจากไหนล่ะ กรรมไม่ได้มาจากฟ้าจากอากาศ ต้นไม้ภูเขาเหล่ากา กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม คือกรรมที่เกิดจากกายของเรา จากวาจาของเรา และจากใจของเรา นี่กรรมเกิดมาแบบนี้ แต่ขนาดนี้ กายกรรมของเราก็ดีแล้ว วจีกรรมของเราก็ไม่มีแล้ว ยังเหลือแต่มโนกรรม คือความน้อมนึก เรานึกกรรมอันใดไว้ กรรมดีหรือกรรมชั่ว กรรมมัสโกมหิ กรรมเป็นของของตน กัลยาณังวา ปาปกังวา ตัสสทายาทา ภวิสันติ เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะได้รับผลของกรรมสืบไป กัลยาณังคือกรรมดี เราจะรู้ได้อย่างไรล่ะ รวมสั้นๆก็คือใจของเราดี มีความสุขความสบายเบาตนเบาตัว นั่นแหละกรรมดี เป็นอย่างนั้นไหม ปาปะกัง กรรมชั่วเป็นยังไงล่ะ ก็ใจไม่ดี ทุกข์ยากวุ่นวาย ใจไม่สงบ ไปก่อกรรมก่อเวรก่อภัยอยู่ ให้หนักให้หน่วง ให้ง่วงให้เหงา ให้ทุกข์ให้ยาก นั่นแหละกรรมไม่ดี มโนกรรมความน้อมนึก เราน้อมนึกกรรมใดไว้ ปล่อยวางมันสิ อย่าไปนึกมันสิ กรรมทั้งหลายเราไปนึกเอา ถ้าเราไม่นึก มันก็ไม่ได้ กรรมเก่าก็ยังไม่หมด กรรมใหม่ก็ต่อไปเรื่อยๆ แล้วจะชดใช้กันหมดเมื่อไหร่ อยากหมดกรรมก็ต้องหยุดสิ อย่าไปทำกรรม นั่งอยู่นี่ก็ยังไปทำ พระเวภวาสัมภวันติ มันเที่ยวก่อภพน้อยๆ ใหญ่ๆอยู่นี่แหละ เราเห็นก็ตัดเสียสิ จึงจะเป็นวิปัสสนา ตัดความชั่วตัดอารมณ์ทั้งหลาย ต่างคนต่างได้ยินแล้ว ต่อไป สันทิติโก ผู้ปฏิบัติรู้เองเห็นเองนะ จะอธิบายก็ไม่มีที่สิ้นสุด อธิบายแล้วต่างคนได้ยินแล้ว โอปนยิโก น้อมเข้ามาหาตน ปัจจัตตัง รู้จำเพาะตน ถ้าตนไม่รู้แล้ว คนอื่นจะมาบอกสักเท่าไหร่ ก็ไม่เชื่อ สุขทุกข์ทั้งหลาย ดีชั่วทั้งหลาย ตนของตนเห็นแล้วมันเชื่อ นี่แหละจำไว้ เราทำบุญอันนี้เรียกว่าปฏิปฏิบูชา บูชาอย่างเลิศอย่างประเสริฐแท้ เราทำบุญอันนี้ เราล้างบาปล้างกรรม ไม่มีวิธีอื่นจะล้างได้ จะล้างด้วยน้ำก็ล้างไม่ได้ ตัดด้วยมีดด้วยดาบก็ไม่ได้ เราอาศัยนั่งสมาธิภาวนานี่แหละ จิตเราสงบ แล้วมันก็หมดกรรม ผู้นี้ไม่ทำกรรม กรรมมันจะมาจากไหนล่ะ นี่แหละให้พากันรู้จักไว้ ต่อไปนี้ให้ทำบุญใหญ่ที่สุด เรียกว่าปฏิปฏิบูชา บูชาอย่างเลิศอย่างประเสริฐแท้ ต่อไปนี้จำไว้ว่า ผู้ปฏิบัติเห็นเองรู้เอง ถ้าไม่รู้ แล้วคนอื่นบอกให้ไม่ได้ ได้อธิบายให้ฟังแล้วหนทางข้อปฏิบัติ ให้สัญญาไว้ว่า ได้ยินเสียงทั้งหลายก็ตาม รู้ว่าสิ่งนั้นไม่มีอันตราย แล้วเราไม่เดือดร้อน ให้รู้ไว้ ต่อไปนี้จะไม่อธิบายละ ต่างคนต่างฟัง โอปนยิโก น้อมเข้าใจของเรา มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ให้รู้จัก มันดีหรือชั่วให้รู้จัก เรียกว่าสันทิฏฐิโก ผู้ปฏิบัติ รู้เองเห็นเอง มันไม่เที่ยงสังขารร่างกายของเรานี้ ทุกข์ก็ทุกข์จริงๆ อนัตตาไม่ใช่ตัวตน ถ้าไม่ใช่อย่างนี้ ก็บอกมันสิว่า อย่าเจ็บอย่าปวด อย่าเป็นนั่นอย่าเป็นนี่ มันไม่อยู่ในบังคับบัญชาของใคร เป็นอนัตตา ดูสิ ต่างคนต่างทำความสงบ เรานั่งอยู่นี่ยังสงบได้น้อย ประเทศชาติของเราจะสงบได้อย่างไร จะให้คนอื่นสงบได้อย่างไรล่ะ นี่แหละท่านบอกแล้ว ถ้าใจเราไม่ดี จะเอาอะไรมาดีล่ะ ภาวนาไปเห็นแต่ทุกข์ ก็เลยทุกข์เรื่อยไป ต้องฝึกหัดอบรมสิ ให้มันเลยทุกข์ จะได้หมดทุกข์ แล้วเราก็จะเบา จะสบาย